เรียนคณะกรรมการที่เคารพ หนูชื่อแอล เด็กหญิงกนกวรรณบุญชู นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อกุ๊กกิ๊บ เด็กหญิงสุภาวินีแซ่ลิ้ม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อตอง เด็กหญิงปริญญากลิ่นหอม นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ห้าค่ะ
วันนี้หนูและน้องๆ จะขอเล่าเรื่องของฐานรักการอ่าน ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านการศึกษาในโรงเรียนของพวกเรา ฐานนี้ไม่ใช่แค่ที่อ่านหนังสือ แต่เป็นที่ที่ช่วยพวกเราคิดเป็น ทำเป็น และใช้ชีวิตอย่างพอเพียงค่ะ
สองเงื่อนไขค่ะ ก็จะมีความรู้กับคุณธรรมค่ะ ความรู้นะคะ หนูนะคะสามารถจับใจความสำคัญจากเรื่องที่อ่านได้ค่ะ เช่น ใครทำอะไร ที่ไหน อย่างไร ตั้งคำถาม และแลกเปลี่ยนความคิดเห็นจากเพื่อนได้ค่ะ และหนูนะคะยังทำตามข้อตกลงในการใช้ห้องสมุดด้วยค่ะ คุณธรรม หนูนะคะรู้จักรักษาหนังสือ คอยแบ่งปันหนังสือให้เพื่อนๆได้อ่าน ใฝ่รู้ ใฝ่เรียน ตรงต่อเวลา
สามหลักการได้แก่ หนึ่ง พอประมาณ คือการเลือกหนังสือที่เหมาะกับตนเอง ไม่มากไปหรือน้อยไปค่ะ สอง มีเหตุผล คือการเลือกหนังสือที่เป็นประโยชน์ต่อตนเอง และแบ่งเวลาการอ่านหนังสือ หรือไม่ใช้เวลาไปกับโทรศัพท์หรือเกมค่ะ สาม ภูมิคุ้มกันในตัวที่ดี ถ้าเราไม่เข้าใจเนื้อหาตรงไหนจะถามครูหรือเพื่อน ไม่เดาเอาเองค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้นะคะ ฐานรักการอ่านนั้นช่วยให้พวกหนูพัฒนาตนเองในสี่มิติค่ะ หนึ่ง มิติด้านเศรษฐกิจ ทำให้หนูมีนิสัยรักการอ่าน และนำความรู้ไปต่อยอดสร้างรายได้ค่ะ สอง มิติด้านสังคม พวกเราอ่านหนังสือร่วมกันในกลุ่ม แลกเปลี่ยนความคิดเห็นค่ะ สาม มิติด้านวัฒนธรรม การปลูกฝังคุณธรรมจากนิทานพื้นบ้าน และการใช้ภาษาไทยให้ถูกต้องค่ะ สี่ มิติด้านสิ่งแวดล้อม เราช่วยกันดูแลรักษาหนังสือให้อยู่ในสภาพดี และใช้หนังสือดิจิทัลเพื่อลดการใช้กระดาษค่ะ
สามศาสตร์ค่ะ หนูเองนะคะได้เรียนรู้จากศาสตร์พระราชาค่ะ โดยเฉพาะหลักการทรงงานของในหลวงรัชกาลที่ เก้า คือ น้อมนำแนวคิด รู้ รัก สามัคคี โดย รู้ อ่านเพื่อให้เข้าใจ รัก รักในการอ่าน และรักในการแบ่งปัน สามัคคี ทำงานกลุ่มค่ะ
ส่วนหนูค่ะได้เรียนรู้จากศาสตร์สากล เช่นหนังสือเรียนภาษาไทยในการเรียนรู้วิธีการอ่านจับใจความสำคัญของเรื่องที่อ่านค่ะ
ในฐานนี้พวกเราใช้ความรู้จากภูมิปัญญาชาวบ้าน ครูคุณครูสุธาทิพย์ หมู่อุดม ซึ่งจบบรรณารักษ์ให้ความรู้ในการจัดมุมหนังสือต่างๆค่ะ คุณครูสุชานันท์ ปิ่นสกล เป็นครูภาษาไทยให้ความรู้ในเรื่องอ่านจับใจความค่ะ คุณครูพรทิพย์มณีเล็กให้ความรู้ในการทำหนังสือเล่มเล็กค่ะ
ค่ะที่พระบรมราโชบายนะคะ คือหนูได้รับการปลูกฝังให้มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง จากการอ่านหนังสือที่มีเนื้อหาสร้างสรรค์สร้างสำนึกพลเมือง เคารพสิทธิของผู้อื่น และรักษาทรัพย์สินส่วนรวม นอกจากนี้การอ่านยังช่วยให้หนูมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง และปลูกฝังคุณธรรม เช่น ความเพียร ความกตัญญู และความซื่อสัตย์ค่ะ
หนูเองนะคะได้ฝึกฝนการอ่าน การคิด การเขียน ซึ่งเป็นทักษะที่จำเป็นต่อการมีงานทำในอนาคตค่ะ นอกจากนี้นะคะ หนูเนี่ยยังทำกิจกรรมเป็นพลเมืองที่ดี เช่น จัดมุมหนังสือให้รุ่นน้อง แนะนำหนังสือดีๆ ให้รุ่นน้องได้อ่านค่ะ และยังเล่านิทานให้รุ่นน้องได้ฟังอีกด้วยนะคะ
เอส ดี จี เอส สิบเจ็ด เป้าหมายที่สี่ การศึกษาที่เท่าเทียม คือการอ่านช่วยให้ทุกคนเรียนรู้ได้ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนค่ะ
เป้าหมายที่ สิบ ลดความเหลื่อมล้ำ พวกเรานะคะสามารถอ่านหนังสือผ่านแหล่งเรียนรู้ได้อย่างหลากหลายค่ะ เป้าหมายที่ สิบเอ็ด เมืองและชุมชนที่ยั่งยืน ห้องสมุด โรงเรียน และบ้าน สามารถเป็นพื้นที่ในการเรียนรู้ได้ค่ะ
เป้าหมายที่ สิบสอง การบริโภคและการผลิตอย่างยั่งยืน ใช้หนังสืออย่างประหยัด ใช้ซ้ำและดูแลรักษา เป้าหมายที่ สิบหก สันติภาพ ความยุติธรรม และสถาบันที่เข้มแข็ง การอ่านช่วยให้เข้าใจผู้อื่นและเคารพความคิดเห็น
ในฐานรักการอ่านไม่ใช่แค่การอ่านหนังสือค่ะ แต่เป็นการเรียนรู้เพื่อชีวิตอย่างยั่งยืนค่ะ
เรานะคะทั้งได้ความรู้ คุณธรรม อาชีพ และจิตสำนึกต่อสังคมและสิ่งแวดล้อมค่ะ
ขอขอบพระคุณคณะกรรมการที่ให้เกียรติมารับฟังเรื่องเล่าของพวกเรานะคะ
พวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณค่ะ